โอเคฮัลโหลสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ผมที่เกม LINE Rangers กันอีกเช่นเคยนะครับอ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มกาชากันสักหน่อยละกันนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะได้เฮหน่อยละกันนะ <laughs> นะครับผมนะ ก็ Ranger ในส่วนของเดือนนี้ก็มาที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็เป็นตัวมืดตัวหนึ่งแล้วก็ตัวธาตุน้ำนะครับผมในตัวของ โคนี่นะครับผมเอ้ยไม่ใช่โคนี่สิ ตัวของ แซลลี่นะครับผมเนี่ยแซลลี่ดอลทีนะฮะนี่นะครับผมแล้วก็ หุ่นฟางมูนนะครับผม ตัวธาตุมืดนะครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มหาธาตุมืดเลยดีกว่านะ ว่าจะได้บ้างหรือเปล่าในส่วนของ ไอดีหลักนะครับผมเดี๋ยวเปิดไอดีหลักก่อนนะครับผมเนี่ยจะได้บ้างไหมรอบแรกปึ๊บโอ้ย ก็ รับรองครับผม รอบแรกก็งี้ครับผม มาเป็นแบบนี้ก่อน นานๆทีจะมาแบบปุ๊บทันทีนะครับผมเปิดไปอีกยังไม่ออกนะเดี๋ยวจะเปิดเป็นแบบว่าแค่ตัวกาชาก็แล้วกันนะครับผมเปิดหมดเลยนะครับผม หาตัวของธาตุมืดนี่แหละธาตุมืดหามูลนี่แหละ <laughs> ส่วนตัว แซลลี่เนี่ยจะได้หรือเปล่าก็ต้องลุ้นดูก่อนนะครับผม ส่วนรูบี้เนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะเปิดหาเกียร์ทุก ID เนี่ย น่าจะสักรอบหนึ่งนะครับผมเว้นแต่ ID 4เก็บไว้แล้วกันนะครับผมนะ โอเคครับผมเปิดไปต่อเรื่อยๆเลยนะครับผมยาวๆเลยนะในคลิปนี้เดี๋ยวจะเปิดแบบ เรื่อยๆอ่ะรวดเร็วทันใจเปิดหมดทั้ง ID เลยนะครับผมหมดทุก ID ของผมที่มีนะครับผมก็คือ6 ID เนาะ ก็เพื่อนๆก็ช่วยกัน ลุ้นดูไปพร้อมผมหน่อยละกันนะครับผมนะโอเคไป ยังไม่ได้เลยนะผมพูดถึงขนาดนี้แล้ว โอเคอาริสเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มารอบนี้ยังไง ถ้ามูลออกมาเนี่ยไอดีหลักก็ดีนะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับผมมันก็ใช้งานได้โอเคเลยนะครับผมมูลมันรู้สึกว่ามันจะเป็นตัวของ แบบว่าแนวแบบทางป่วนนะครับผมเชิงป่วน แล้วก็ ทะลุอมตะด้วยนะครับผม นะในส่วนของ skill ลำนำเย้ายวนนะครับผมแล้วก็มี stun ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ buff heal เลือดนะครับผม buff อะไรอ่ะ ความแม่นยำ skill แล้วก็ buff เพิ่ม skill ไอ้ buff อัตราไอใช้ skill นะครับผม <laughs> ส่วนเกียร์นะครับผมก็ เป็นเกียร์8ดาวเนาะก็อยากได้เกียร์8ดาวใหม่ก็หวังว่าจะออกหน่อยละกันเดี๋ยวลองสุ่มดูสักรอบหนึ่งนะครับผม ไม่น่าจะเสียหายหรอกเนาะ <laughs> ค่อยหารูบี้ใหม่แล้วกันถ้ามันฟุกได้มันจะดีนะครับผมเพราะว่าไอเกียร์ชิ้นเนี่ยชิ้นใหม่เนี่ย8ดาวเนี่ยมันมีโจมตี skill ตัวแน่นอนแล้วก็ skill เบิลนะครับผม ไม่ออก อ่ะเปิดไปอีก โอ้โหเกียร์นี่ผมยอมรับเลยออกยากจริงนะครับผม <laughs> เรียบร้อยนะครับผม ไอดี หลักไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ทั้งตัวกาชาและก็เกียร์ เปิดต่อที่ ID ที่ 2 ก็เลยดีกว่านะครับผม จะได้หรือเปล่ากับเขาไหมเนาะรอบที่แล้วนะครับผมก็ ไม่ได้นะครับผมนะ โคลโบนะครับผมไม่ได้อะไรเลย เกียร์ก็ไม่ได้นะครับผม มาเดี๋ยวในรอบนี้เดี๋ยวเราจะลุ้นแล้วกันนะครับผมตัวกาชาเนี่ย จะได้บ้างหรือเปล่า <laughs> หรือว่าจะเป็นเหมือนไอดีหลัก เปิดไม่ได้เลยเลยอ่ะ เอาเซลลี่รอทีก็มานะ เอาเซลลี่มาให้ก็ได้ครับผม เซลลี่ตัวใหม่นะฮะ หรือจะเอามูลมาให้เลยก็ได้ยิ่งดีนะครับผม มูล หุ่นไม้นะครับผม หุ่นฟางนะครับผม จะหุ่นอะไรก็ช่างครับผม <laughs> โอเค ไอ้มูลมาจริงว่ะแต่ไม่ใช่มูลนี้ ขอเป็นมูลมืดของเดือนนี้ได้ไหมเดือนนี้ จัดมาให้หน่อย มาปุ๊บ ปุ๊บได้เปล่า โอ้โห ไม่จัดให้เลย โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <laughs> ลุ้นดูก่อน ลุ้นไปเรื่อยๆก่อน ได้ไหม โอ้ว้าว ไอตัวนี้ รู้สึกว่าจะยังไม่เคยได้นะ ก็โอเค นะครับผมไว้ตีบวกนะครับผม ไว้ตีบวกให้มัน ได้รูบี้นะครับผมก็ไว้เก็บรูบี้แหละ <laughs> ตอนที่มันมาครั้งแรกเนี่ยก็ไม่เปิดให้ผมได้เนาะผมจะได้แบบ ไอ้ตัวนี้มันถ้าจำไม่ผิดมันอัพเป็น9ดาวเลยเนาะมันไม่ได้เป็นตัว มันไม่ได้ตัวของกบ อัลตร้านะครับผมลืม อ่ะโอเค เปิดเกียร์สักหน่อยก็แล้วกันนะครับผม เพราะว่ามันไม่ได้แล้ว เรามีตัวกระชากแค่ไหนเราก็เปิดได้แค่นั้นนะครับผม เป็นสายฟรีก็อย่างนี้แหละนะครับผม โอ้โห เกลือจริงๆครับผม เปิดไปอีกปุ๊บ โอ้ย อีก โอ้ย เอาอีก <laughs> หมดกันนะครับผม ที่จริงอยากจะเปิดอีกอยู่นะ รูบี้เนี่ย แต่ว่า เก็บไว้ดีกว่า มาเปิดต่อที่ ID ที่ 3 กันเลยดีกว่านะครับผม หวังว่าจะได้เฮนะครับผมแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่า2 ID ผ่านมาแล้วไม่ได้เฮอะไรเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นขอ ID นี้เป็น ID เฮหน่อยได้ไหม GM วงการเกม ผมลืมบอกนะครับผมว่าคลิปเนี้ยผมเปิดตอน 4 ทุ่มนะครับผม ที่จริง มันมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับผมสำหรับตู้เพิ่มโอกาสนะครับผม แต่ว่าแรกๆผมก็ไม่ได้เปิดอะ <laughs> มาเปิด 4 ทุ่มนี่แหละตอนตารางล็อกอินมา ก็หวังว่ามันจะออกให้ก็แล้วกันนะครับผม ไม่ใช่ว่าออกหลุด rate แมวนะ <laughs> rate มัน drop ลงแมวนะต้อง ออกแบบ rate ดีๆหน่อย นะ วงการเกม GM เอ๋ย จัดมาให้หน่อย เดี๋ยวจะเปิดด้วย รูบี้หน่อยแล้วกันนะเกียร์เนี่ยต้องการเกียร์อยู่บ้างนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวจะเปิด สัก2รอบไม่ก็รอบหนึ่งเหมือนเดิมเนาะ ส่วนตัวกาช่าครับผม เปิดไปจนหมดเลยดีกว่าหวังว่าจะออกเป็นธาตุมือให้ละกันนะถ้าออกเป็นเซลลี่มาก็ ได้แค่เล่นให้ดูกันเฉยๆเนาะคงไม่ได้ปั่นแม็กหรือว่ามาใช้เป็นจริงเป็นจังนะครับผม โอ้ยังไม่ได้นะ Moon ธาตุมืด Moon หุ่นฟาง ได้บ้างไหม ปึ๊บปึ๊บเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ย หุ่นไล่กามูลได้จริงว่ะธาตุมืดตกใจเลย คือไม่นึกว่าจะมาแบบเร็วอ่ะนึกว่าจะได้เปิดแบบเกือบจะหมดอ่ะตัวกาช่านึกว่าจะแบบมาแบบนั้นอ่ะถ้ามาเร็วแบบนี้เราเดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวลองเปิดเกียร์สักหน่อยแล้วกันเปิดกาช่าเกียร์เนี่ย อาจจะดวงดีอีกก็ได้ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> พูดย้ำเลยใช่ไหม ใช่ไหมโอ้ยเกียร์6ดาวล้วนๆเลย7ดาวหน่อยก็ได้โอ้โห ขอเป็นเกียร์ดีๆโอ้โห ชุดเกียร์ซัมเมอร์นี่เราจะได้บ้างไหมเนี่ย ห่วงยางก็ดีนะครับผม ถ้าได้เป็น7ดาวเนาะ แต่เราอยากได้เป็น8ดาวเราขอ8ดาวหน่อยได้ไหม รอบนี้แหละมาแน่นอนผมขอแบบเปิดเบิ้ลเลยนะ ปึ๊บเอาปึ๊บปึ๊บเป็นไงล่ะ <laughs> มาแล้ว very good แคปไว้ โอ้ได้เฮเว้ย คลิปนี้ได้เฮอยู่นะครับผมถือว่าดีครับผมเปิดได้ในส่วนของ ID ที่กำลังต้องการพัฒนาทีมอยู่เลยนะครับผม ก็เป็น ID 3เนาะที่ มันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเกลือมากนะครับผมแต่ว่า โอเคก็เริ่มจะโชคดีกับเขาบ้างแล้วนะครับผมเปิดได้เกียร์ เปิดได้ Ranger ครับผมเหลือแค่โคโลโบเดือนหน้าจะได้หรือเปล่าต้องรอลุ้นพร้อมกันนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับผมก็ช่วยฝากกด Subscribe ให้กันหน่อยกันละกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม โอเคถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่เปิดได้เฮนะครับผมดีเลยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวไปเปิดที่ถัดไปเลยดีกว่านะครับผมจะได้หรือเปล่า มาเปิดกันต่อที่ ID ที่4เลยดีกว่านะครับผม จะได้หรือเปล่าเนาะจะได้เฮกับเขา ไม่ใช่สิจะได้เฮเหมือนกับ ID 3หรือเปล่านะครับผมก็ มาลุ้นดูกันเลยดีกว่านะครับผมมา ID 4ของเราเดี๋ยวจะเปิดด้วยตัวกาชาเลยแล้วกันนะครับผมส่วนรูบี้เราจะ ขอเก็บไว้ยาวๆเลยดีกว่า เพราะว่าเราแบบอยากไปเน้นทุ่มเทกับ เกียร์ collabo นะครับผมนะที่จริงเราสามารถเปิดการันตีได้1ตัวแล้วนะสำหรับถ้าจะแบบว่าเปิด ranger นะ เราเปิดได้การันตีแล้ว ก็คือ 2,100 ruby นี่แหละนะครับผม แต่ว่าเรานั่นแหละเราแบบ นั่นแหละ เราอยากพัฒนาเกียร์นะครับผม ก็ต้องเปิดเกียร์แล้วก็ให้ได้เกียร์ไม่ใช่ให้ได้เกลือนะ <laughs> เพราะฉะนั้นขอร้องอะวงการเกม GM เอ๋ยรอบนี้ก็ขอให้มาก่อนได้ไหมแบบเซิร์ฟเซิร์ฟน่ะตัว ranger ธาตุมืด มูลหุ่นไล่กานะครับผม มาที่เหอะ ปึ๊บ หรือจะเป็นแซนลี่โดลทีก็ได้นะครับผม เอ้ย ปึ๊บ โอ้โหกดเร็วไม่ได้ <laughs> เหลือ10ตัวกาชาแล้ว จะได้ไหมหนอ ถ้าไม่ได้ก็ต้องเก็บยาแล้วแหละ ผมคงไม่เปิดอีกหรอก เพราะว่า ตัวลำนำเย้ายวนหรอ ผมยังไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ ผมอยากได้ตัวแบบ damage เจ๋งๆมากกว่าไม่ก็ตัวยืนทำนองนี้นะ หรือไม่ก็ตัวทาง combo นะครับผม อันนี้มันไม่ได้แบบเชิง combo นะ มันเหมือนแบบว่าเป็นตัวทางเลือกนะครับผม ในส่วนของตัวมูลหุ่นไล่กานะครับผม ปึ๊บ โอ้ เกลือ <laughs> ID 4เราเรียบร้อยผมเกลือไป โอเค เกลือไปก็ไม่เป็นไรครับผม เราก็ต้องสู้ต่อไปอดทนต่อไปนะครับผม เหมือนกับที่รูบี้เนี่ย ผม อยากจะพัดมือแบบจิ้มไปกดจังเลย แต่ว่าก็ต้องอดใจรอไว้ก่อนนะครับผม เราไปเปิด ID ก่อนเพื่อแบบบรรเทาเนาะ มาเปิดกันต่อที่ ID ที่ 5 กันเลยดีกว่านะครับผม เป็นไง รวดเร็วทันใจหรือเปล่าครับผมเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่เปิดได้บ้างหรือไม่ได้บ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันนะครับผม โอเค ในส่วนกิจกรรม เก็บถ้วยไอศครีมแซลลี่นะครับผมก็ รู้สึกว่ามันจะให้ทำเป็น ภารกิจประจำวันเสร็จก็ได้นะครับผม แล้วก็จะมีกล่องแจกให้อีกด้วยนะครับผม แจกประมาณ2อัน3อันนี่แหละ1อันหนึ่งนี่แหละ กล่องสีม่วงๆนะครับผมก็อย่าลืมกดรับด้วย ก็จะได้ ของรางวัลนะครับผมเร็วขึ้นนะครับผมมีอะไรบ้างก็ มีตามที่มันขึ้นนั่นแหละกบ อะไรกบ hyper เหรอไม่ก็ บัตร reset ความสามารถ9ดาวนะครับผม อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับผม อย่าลืม login ด้วยนะ โอเคก็ยังไม่ได้นะครับผม แน่นอนนะ ID 5 ก็ เหมือนเดิมเลยครับผม เปิดแค่ตัวกาชานะครับผม ส่วนรูบี้เราจะเปิดเกียร์1ครั้งเป็นธรรมเนียม <laughs> ใช้หรือเปล่า โอ้โห ไม่ออก หรือว่าเราจะเปิด ตู้อันนี้ดี <laughs> โอเค เราลองเปิดตู้นี้ดู เผื่อมันแบบว่าจะได้บ้างเนาะ ตู้เป็นเพิ่มโอกาสนะครับผม เผื่อแบบพวกตัวบราวหุ่นกระป๋องกับ ตัวของแซนลี่นะครับผม อาจจะได้ก็ได้เนาะโอ้ไม่ได้อะ <laughs> โอเคก็ เดี๋ยวเปิดตู้นี้เหมือนเดิมดีกว่านะครับผมมันยังพอมีลุ้น เลยว่ามันจะออกนะครับผม มีโอกาสมากกว่าที่จะออกในส่วนของตัวแซนลี่หรือเปล่าโอ้โหไม่ <laughs> หรือจะเอาเป็นมูลมาให้ก็ได้มูลหุ่นไล่กาน่ะขอมาหน่อยจัดให้หน่อยดิ มาครับผมมาครับผมเปี้ยงเปี้ยงไหมหลายเปี้ยงโอ้โห <laughs> ลีอาอีกแล้วครับผมลีอาตัวเอิม เฮ้ยมันชอบมาบ่อยเนาะต่อไปก็แดเนียลไม่ก็ตัวของ อะไรอะ เมอรี่อะโอ้โหไอ้นี่เป็นฮังครับผมไม่เป็นไรเปิดไปอีกครับผม เปิดไป ฮึบ ไม่ได้อีกแล้วไม่ได้อีกแล้ว กระพริบตาปับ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  นี่แน่อ้าวมาแล้ว เย้ very good <laughs> โอเคก็ดี ได้สักทีเนาะโอเคโอเคแคปไว้แคปไว้ นึกว่าจะไม่มาไม่ออกซะแล้ว โอเคนะครับผมก็ได้เฮอีกตัวหนึ่งอยู่นะสำหรับ ID ที่ 5 ของเรานั่นเองนะครับผมส่วนเกียร์อ่ะ เปิดสักรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมนะมาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะได้ เฮอีกไหมสำหรับของเกียร์8ดาว ลูกบอลชายหาด โอ้โหไม่ออกโอ้โหไม่ออก มาหน่อยโอ้โห อย่า5ดาวเรา อย่า5ดาวรัวๆสิลูก7ดาวบ้างโอ้โห7ดาวแบบเกียร์กบ ก็ได้นะไม่ก็8ดาวเกียร์กบก็ได้แต่ไม่ออกเลย โอเคไม่ออกเราก็ต้องทนต่อไปนะครับผมเปิดแค่นี้พอนะครับผมผมจะเก็บยาวเพื่อไปเปิดโคโลโบต่อแล้ว มาเปิดต่อที่ ID สุดท้ายนะครับผม ID พิเศษของเรานั่นเองนะครับผม มาเลยดีกว่านะครับผมว่าจะ ได้บ้างหรือเปล่านะครับผม โอเคมา ถ้าได้เนี่ย ก็ถือว่า ได้แบบ เฮได้บุญตาเลยนะครับผมเพราะว่าเดือนที่แล้วเราก็เปิดได้โคโลโบเหมือนกันนะครับผมตัวของเรนเกนนะฮะ อาจารย์นะครับผมไม่ใช่อาจารย์ดิ ตัวอะไรนะลืม <laughs> นั่นแหละตัว นั่นแหละ <laughs> เนี่ยหัวส้มๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวขอลุ้นเนียนนี้ก่อนเผื่อจะได้ Ranger Token มาโอ้ไม่ได้ มาเดี๋ยวไปเปิด ด้วยตัวกาช่ากันเลยดีกว่านะครับผม ส่วน รูบี้นะครับผมก็น่าจะเปิดหาเหมือนกันนั่นแหละเนาะสักรอบนึงนะครับผมเปิดหาเกียร์นะ ก็หวังว่าจะได้เฮอีกสักไอดีก็แล้วกันนะครับผมอ่ะเปิดด้วยตัวกาช่าเลยดีกว่าเดี๋ยวเปิดตู้นี้ก่อนไหม <laughs> รู้สึกว่าเปิดตู้เพิ่มโอกาสมันแทบจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลย นะครับผม เซนลี่กับสิงโตนะครับผม ก็อยากจะได้นะครับผม อยากได้นิดนึงนะครับผมมาเล่นดูนะครับผม มันตัวมันออกแบบมาก็ <laughs> สวยดีนะผมว่า ออกแบบมาเนี่ยมันสวยดีมานาเชี่ยอะไร <laughs> โอ้ แม่ลิ้นพันหน่อยขออภัยนะครับผม ยังไม่ได้ยังไม่ออก อ่ะเปิดไปอีกรอบนึง ปึ๊บกระพริบตาแล้วขอเป็นมูลได้เลยไหม มูลหุ่นไล่กาปึ๊บโอ้ เจ็บจี๊ด <laughs> อันอื่นก็ได้นะครับผมแต่เป็นเกียร์ไม่ใช่สิเป็น รี กบเลียวนาร์ด7 ดาว <laughs> กบแดงอะไม่เอาดิ เอาเป็นดาวฟ้าหรือกบอัลตร้ายังดีกว่าเลยเอาไปย่อยยัง พอจะได้ไอ้แต้มกบเยอะกว่าเลยนะครับผม <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม มารอบนี้ยังไง มาเลยไหม ปึ๊บโอ้โห อ่างกับน้ำมาเลยเคียว เฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยเอาแซลลี่อีกมาเอาแซลลี่มาอีกก็ได้หรือถ้าดีหน่อยก็เอาเป็นมูลเลยก็ได้ยิ่งดีปึ๊บโอ้ ท้อว่ะ <laughs> ท้อเหลือเกิน ID 6ของเรา จะได้ในส่วนของอันนี้ไหม พูดถึง7 ดาวก็มาเลย <laughs> โอ้โหตามคำเรียกขอ โอ้ตายตาย โอเคโอเคนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรา ซื้อเพิ่ม อีกสัก รอบหนึ่งเผื่อมันจะฟุกได้ มา มูลหุ่นไล่กา จัดมาให้หน่อยจะได้ บ้างไหม <laughs> เร็วๆหน่อย <laughs> มาครับผมรอบนี้ได้หรือเปล่าลุ้นดูครับผมรอบสุดท้าย ในส่วนของการเปิดกาช่าไอดีนี้ ลุ้นดู เกือบไป <laughs> โอ้ น่าเศร้าเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุ้นในส่วนของเกียร์กันต่อเลยดีกว่านะครับผม นี่นะครับผม บอลชายหาดกับห่วงยางหน้าร้อนนะครับผม ก็เป็นเกียร์ ตกแต่ง เอ้ยไม่ใช่ เกียร์ป้องกันกับเกียร์อาวุธนะครับผม ก็ถือว่าดีนะครับผม ดีทั้ง2ชิ้นเลยนะครับผม ไอ้ตู้เพิ่มโอกาสมาให้เปิดรอบแรกเนี่ย นะครับผม ใครที่ต้องการเกียร์เนี่ย ลองเปิดดูได้ครับผม เกลือแน่นอน <laughs> เหมือนกับ ID ต่างๆนะครับผม ยกเว้น ID 3 ผมได้เฮอยู่ <laughs> มา ลุ้นต่อเลย ปึ๊บ เปิด ปุ๊บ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  ยังไงได้ไหมรอบนี้ มาหน่อย เอาโห 5 ดาวมาเลยเชียว 7 ดาวบ้าง 6 ดาวมาแล้ว โอ้โห 5 ดาวอีก ขอ 7 ดาวหน่อย 8 ดาวก็ดี โอ้ย โอเค ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผม บายจ้า เหนื่อย